สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็จะมีความหน้าสดหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมา challenge แต่งหน้า ห้า นาทีค่ะ เพื่อไปซื้อส้มตำ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจาก อันนี้ได้ลงครีมไปแล้วนะคะ ลงครีมแล้วก็ลงกันแดดไปแล้วนะคะ คือชดาเป็นคนที่แบบหน้าไม่เท่ากัน หน้าฝั่งหนึ่งจะเล็กฝั่งหนึ่งจะใหญ่นะคะ น่าสงสารมากเลย <laughs> แต่เราก็ รู้สึกดีนะ ที่แบบบางทีเราก็เออมี มีมุมสวยแล้วก็มีมุมที่แบบ ไม่ไม่ ดูแบบไม่ balance จะว่ายังไงล่ะ คือมันก็ดูมีมุมที่เราชอบ แล้วก็มีมุมที่เราแบบ ก็ไม่ได้ชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ย อืม หันซ้ายชอบหันขวา อ้าวเป็นอีกคนอะไรเงี้ย ความหน้าไม่ balance นะเนาะ เกลียดเลยจ้ะ รีบ ไม่สะใจจ้ะ ขออีกนิดนึง ไปจ้า สองจุดห้าแล้วยังไม่ได้เลย ไปจ้า ยังอยู่ที่รองพื้นอยู่เลยจ้ะแม่ โอเค มาดูห้านาทีว่าเราจะเสร็จอะไรบ้างนะคะ กี่จานแล้วจ้ะแม่รีบ ขอโทษทีค่ะ เมื่อกี้อยู่ๆวิดีโอมันก็หยุดไปนะคะ เสร็จแล้ว ค่ะ แค่นี้แหละ เอา
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ก็ต้องกินของอะไรร้อนๆแมนบ่ล่ะบ่แมน สาวอีสาน ดิฉัน เป็นสาวจากแดนอีสาน อืมแต่แซ่บได้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง แซ่บแซ่บ แล้วจานมาใส่ ห่อนมาค่ะ ขนมจีนค่ะ มักคักมักเส้น มักเส้นมักหยังนะเสียนะ อืมยั่วๆเลยจ้ะแม่ เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ส้มตำจ้ะ ตำไทย ถามว่าเป็นยังบ่กินปลาร้า ก็บ่อยาก ถ้าปลาแดกแสบอะกินค่ะ ถ้าปลาร้าอร่อยก็จะกิน แต่ว่าถ้าปลาร้าแบบ อันบ่ต้มอะนะ มันก็สิเหม็นๆก็เลยบ่อยากกิน แล้วก็ไก่ อันนี้ไก่ย่างจ้า แล้วก็ ขนมจีนค่ะของโปรดนะคะ is my favorite one นะคะ ก็คืออันนี้เป็นขนมจีน เป็นคนมักกินเส้นอะ ชอบมาก I love noodles นะคะ คือเดี๋ยวนะ จะให้ดูยังไงล่ะ สิเบิงเตี่ยสิเบิงก้านกินอยู่เตี่ย เอเวียงไม่ใช่นะคะ เอเวียงเอาไปฉีดหนาค่ะ อืม พุ่นน่ะ ก็กินเสร็จกินอิ่มกันไปแล้วนะคะ อร่อยมาก ไม่จริงๆก็ก็เฉยๆอะรสชาติเฉยๆ เพราะว่าถ้าตำเองอะเราจะรู้รสของเราเองมากกว่า <laughs> จริงๆ แต่ เอ่อเวลาไม่ทันจริงๆ เพราะว่าวันนี้ทำงานที่บ้านเนาะก็อาศัยช่วงพักเที่ยงนี่แหละเออก็แต่งหน้าแล้วก็กินอะไรง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำงานต่อ ตอนนี้เปิดพัดลมสองตัวเลยจ้ะแม่ เพราะว่าแอร์แอร์ก็ไม่อยู่ เออ ร้อนเหงื่อไหลไคลย้อย เอาแหละ เดี๋ยว เออมีเรื่องหนึ่งอะที่เราอะอยากจะเล่าก็คือ ความหน้าไม่ balance ของเราอะหน้าจริงๆหน้าเราอะเนี่ยข้างเนี้ยมันจะเล็ก แล้วข้างเนี้ยมันจะดูแบบขยายใหญ่ จริงๆแล้วมันคือความหน้าเบี้ยว เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่ เห็นนะมันจะเห็นแบบชัดเจนเลย จริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่ เพราะ ถ้าดูหน้าปกติอะเราจะ เราจะเป็นคนก็ก็ดูปกติ แต่ถ้าออกกล้องทีไรอะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบเบี้ยว เบี้ยวเบี้ยวเนาะ เออ เนี่ยข้างเนี้ยมันจะเล็ก เวลาเราถ่ายรูปเราก็จะชอบมุมเนี้ยมากกว่า เป็นแบบ is my favorite angle นะ ส่วนอันนี้คือแบบหน้ามันจะใหญ่ <laughs> มันก็เลยดูหน้าแบบแมนๆ เออ เคยไปถามหมอนะว่าเฮ้ยหมอคุณหมอคะถ้าแบบไปจัดฟันอะมันจะช่วยไหมในเรื่องของแบบความ balance ของหน้า คุณหมอบอกไม่ช่วยครับ เพราะว่า เนี่ยมันเบี้ยว มันเบี้ยวเพราะว่าตรงโครง ตรงโครงตรงเนี้ย เราต้องไปแก้ ซึ่งค่าใช้จ่ายอะเริ่มต้น สามแสน บาท เออ ก็เลยแบบพักไว้ก่อน ถ้าในเมื่อการจัดฟันก็ไม่ช่วย โอเค ก็ก็พักไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราอะผ่าผ่าตรงกลางตรงนี้ไปใช่ไหม ผ่าจุดเดียวมันจะได้ทั้งฟัน แล้วก็ได้ทั้งรูปหน้าเลย มันก็แก้แก้ได้เยอะ แก้ได้เป็นถึงแบบถึงคิ้วเลยนะ เออ ไปหาข้อมูล สามแสน <laughs> เยอะ เยอะเอาเรื่องเหมือนกัน เราก็พยายามแก้ไขด้วยการแบบ ปรับวิธีการแต่งหน้าของเรา ช่วยไปก่อนนะคะ มันก็ไม่ได้แย่มากหรอก แล้วก็มีมุมอย่างน้อยเราก็มีมุมที่แบบเราชอบ อืม เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสำ สำหรับการรับชมนะคะ ก็เป็นพูดอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ยังกงกงงงงอยู่ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ